ใจของข้าพเจ้า
องค์รวมลงเป็นสมาธิ
รวมเป็นสมาธิ
พุทโธธัมโมสังโฆ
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 พุทโธพุทโธพุทโธเอามือขวาทับมือซ้ายหลับตาบริกรรมหายใจเข้าพุทยาวๆหายใจออกพุทโธ พุทโธ พุทโธยาวนะ หายใจออกหายใจเข้า หายใจเข้าก็พุทโธหายใจออกโธ หายใจเข้าก็รู้สึกสบาย หายใจออกก็รู้สึกสบาย หายใจเข้าก็สบาย หายใจออกก็สบาย หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ เรา พอสมควรแล้วเราได้ทำบุญมากแล้วเราก็จะอุทิศผลบุญให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายกันเนาะ สัพเพสัตตา สัทธาโหนตุ กัจชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด มีเวรแก่กันและกันเลย กตังปุญญัง พลังไมหัง สัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย มีส่วนได้เสวยผลบุญ ที่ข้าพเจ้า ได้นี้แล้วด้วย เยอะแยะเลยได้สมาธิ ตรงนี้ พร้อมที่จะครับ
พิธีต่อไปยังเหลือ เราจะเริ่มพิธีแล้วนะจะเอาไหว้ปู่ชีวกนะปู่ชีวกก็องค์ไหนนะที่นั่งอยู่นั่นนะ แล้วก็สีน้ำเงินนี่เป็นพระอะไรนะคุรุไพศาลเป็นพระเทวดาพระพุทธเจ้ายาภาษาจีนว่าเจ้าซือฝอนะ ปู่ชีวก ก่อนอื่นเดี๋ยวเราก็ให้คุณเอมมี่นะเป็นคนนำสวด ใครสวดได้ก็หน้า3นะ
ค่ะคนที่ได้หนังสืออะค่ะจะอยู่ที่หน้าที่ 5นะคะ เรา โอมนะโม ชีวโก ศิลสา อาหัง การุณิโก สัพพสัตตานัง โอสัทธะ ทิพพมันตัง ปะภาโส สุริยาจันทัง โกมารภัจโจ ปกาเสสิ ปันทิโต สุเมธโส อโลคา สุมนาโหมิ โอมนะโม ชีวโก ศิลสา อาหัง การุณิโก สัพพสัตตานัง โอสัทธะ ทิพพมันตัง ปะภาโส สุริยาจันทัง โกมารภัจโจ ปกาเสสิ ปันทิโต สุเมธโส อโลคา สุมนาโหมิ โอมนะโม ชีวโก ศิลสา อาหัง การุณิโก สัพพสัตตานัง โอสัทธะ ทิพพมันตัง ปะภาโส สุริยาจันทัง โกมารภัจโจ ปกาเสสิ ปันทิโต สุเมธโส อโลคา สุมนาโหมิ นะอะนะวะ โลคาพยาธิ วินาศสันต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 ิ ต่อไปเป็นคำไหว้ครูนะคะ ถ้าใครร้องได้ให้ร้องพร้อมกันนะคะ
ผ่านก็ผ่าน
ตัวแทนนะคะ เรามีแล้ว2ท่าน มาจากสปป.ลาว1ท่านนะคะ มาจากจังหวัดลำปาง1ท่านนะคะ เป็นตัวแทนชายหญิงนะคะ ปาเจ ราจาริยาโหนติ คุณุตตลานุสา สการ ข้าขอประนดน้อมสการ บูรพคณาจารย์ ผู้ก่อประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา อีกวิริยะภา ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นศรี ประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยเทอญ ปัญญาวุฒิ กะเนเตเต ทินโน เทนะมานิหัง ต่อไปนะคะเราก็จะ ไหว้ครูเป็นภาษาไทยนะคะ
ว่าพร้อมกันเลยก็ได้นะ
ว่าพร้อมกันนะคะแต่ว่าข้าพเจ้าเนี่ยค่ะเราจะใช้ชื่อของตัวเองและนามสกุลตัวเองนะคะ
ใช้ชื่อ
คนที่ไม่มีหนังสือค่ะเขายังไม่ได้ลงทะเบียนเขาก็จะไม่ได้
ไม่มาแจก
อ๋อแจกมาหมดแล้วเหรอ
แจกไป
ค่ะข้าพเจ้านางสาวเขมรินทร์ทรัพย์ไพลิน ขอประนดน้อม ศีลวันทนาการ แด่ท่านอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิ การุณยภาพ ในศิษยานุศิษย์ทั้งปวง ว่าโดยย่อเป็น3ประการคือ เมตตาคุณ มีจิตปรารถนา และพยายาม เพื่อชักนำให้ศิษย์ ประพฤติดี มีสันดาน มั่นอยู่ในทางที่ชอบ และประกอบแต่ ล้วนคุณประโยชน์ ประการหนึ่ง กรุณาคุณ มีจิตปรารถนา และพยายาม เพื่อขัดเกลาศิษย์ คือกำจัดความชั่ว อันมัวหมอง และเป็นมูลเหตุแห่งทุกข์ โทษภัยทั้งปวง ให้ล่วงเสียประการหนึ่ง อนุสิทธิคุณ มีจิตปรารถนาและพยายาม พร่ำแจงแสดงเวท ขจัดเหตุสงสัย ให้ได้ความสว่าง ประดุจนำไปด้วยดวงประทีป เพื่อจะปลูกฝังความรู้ ไปไว้ในสันดานแห่งศิษย์ เพื่อให้เป็นผู้ฉลาด แหลมคมด้วยปัญญาประการหนึ่ง ขอท่านอาจารย์ รับเครื่องสักการะ อันข้าพเจ้าน้อมนำมา และจงสำแดง ซึ่งปกติคุณูปการ แก่ข้าพเจ้า ประดุจนายช่างหม้อ ผู้พยายามกล่อมเกลา เพื่อให้หม้อมีรูปร่างอันดี ฉะนั้น ข้าพเจ้าขอแสดงแก่ท่านอาจารย์ พร้อมทั้งกายและวาจาว่า ข้าพเจ้าจะเป็นผู้ ตั้งอยู่ในความสดับ เพื่อให้ได้รับโอวาท ด้วยความเคารพอยู่ทุกเมื่อ ขอเดชะ ปูชนียาสิกฐานอันนี้ จงบันดาลให้สติปัญญา ของข้าพเจ้าแตกประดุจหญ้าแพรก ดอกมะเขือ ให้เจริญงอกงาม เจริญโดยเร็วพลัน นับแต่การบัดนี้ ให้การศึกษา ของข้าพเจ้า เป็นผลสำเร็จอันดี ดุจคำอธิษฐานฉะนี้เทอญ สาธุ ขอตัวแทนนะคะ มอบพานนะคะ ให้กับพระอาจารย์นะคะ
ด้วย ต้นหม้อเลย ก่อน นั้นคือน้ำตา ก่อนอื่นก็ขอกราบ โอกาส หลวงพ่อด็อกเตอร์ชัยพร หลวงพ่อ สุเทพ และหลวงพ่อมารวย นี่ก็ทำไมถึงเรียกหลวงพ่อนะเพราะว่าอายุ80นี่ถ้าโยมพ่ออาตมามีชีวิตอยู่ก็อายุ80หมดนะก็เป็นโยมพ่ออาตมาได้แล้วนะก็เรียกหลวงพ่อนะ ท่านบวชตอนอายุเกษียณแล้วนะแต่ละองค์ก็อาตมาตอนมาเรียนนี่อาตมาก็ยังเอ๊ะจะ
74 75 77
77โอ้ งวดนี้นะ74 75 77นะ ระวังไว้นะหวยลาวจะออกเปล่า ไม่รวยก็มารวยแล้วนะหลวงพ่อมารวยแล้ว บางคนที่ได้ยินแล้วรีบจดเลยนะ77 74 75นะก็ระวังเลขใกล้เคียงเลยแสดงว่างวดหน้านี่น่าจะ7ขึ้นไปแล้วเอาเลยตั้งแต่71จนถึงอะไรนะ79เลยนะออกหมดนะ โอเคนะเดี๋ยววันนี้ก็พอดีเวลาอาตมาก็น่าจะคุยประมาณสักไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะก็สาธยายความเป็นไปเป็นมาใครมาครั้งแรกมั่งที่นี่ใครมาครั้งแรกเอายกมือสิเยอะไหมเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 คน 10 คนนะนอกนั้นคนเก่าละ เอาโคตุ้ยก็มาเมื่อไหร่ละ โอเค ไม่ได้มาเป็นอะไรนะ
ตุ้ยมานั่งข้างหน้าเลยมา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเป็นอะไรไม่ได้มาเป็นอะไรนะมัคคายกวัดอะไรเนี่ย โอเคนะก่อนอื่นจะมาภาพนะก็ถือว่าอาตมาไม่ได้เป็นเจ้าวาดนะเพราะว่าไม่มีตำแหน่งเจ้าวาดที่นี่นะเจ้าวาดอาตมาอยู่ตรงไหนไม่รู้อยู่หลังโรงครัวนั่นนะ คือโยมแม่นะโยมแม่จะเป็นคนดูแลที่นี่นะอาตมาแค่เป็นคันทุเกะกะนะเวลาผ่านไปผ่านมาไปโน่นไปนี่มาก็จะมาพักไว้ที่นี่นะแต่ตำหนักอาตมาสำนักอาตมาข้างหลังนี่ยังไม่เสร็จนะก็ยังไม่ได้มาอยู่ประจำนะรอให้เสร็จแล้วก็ ค่อยจะมาอยู่ประจำยาวๆอาตมาขอแนะนำชื่อหน่อยนะอาตมาชื่อพระถนอมทีปังคโลหรือว่าจะเรียก ในนามทางอาตมาชอบนะอาตมาไปสอนที่ประเทศพม่านะรัฐฉาน มีคุณหมอที่โรงพยาบาลดอยตะแลเรียกพระเขาทางพม่าหรือว่าไทยแลนด์เขาเรียกพระว่าเจ้าครู เรียกว่าเจ้าครูอาตมาเลยเอ๊ะคำว่าเจ้าครูเนี่ยมันเพราะดีเหมือนกันนะภาษาไทยใหญ่เลยแปลว่าพระถนอมนี่แหละนะเจ้าครูอาตมาเลยเอาเจ้าครูเนี่ยเป็นว่าอาตมาก็เป็นคนไทยใหญ่นะเป็นคนไทยใหญ่เป็นคนรัฐฉานตอนนี้กำลังเนี่ยโดนพม่าไล่เนี่ยโดนจีนไล่หรือว่าอะไรไล่ไล่ไล่มาอยู่เมืองไทยนี่น่าจะเป็นล้านสองล้านคนแล้วนะแต่อาตมานี่มาอยู่ตั้งแต่ 50 ปีที่แล้วละนะประมาณ60 ปีละโยมพ่อเข้ามาตอนอายุ16ประมาณเป็นยุคประมาณยุคแรกๆแล้วนะยุคแรกๆก็ลี้ภัยมาประมาณปลายสงครามโลกครั้งที่2แต่ที่จริงแล้วอาตมาเองก็เป็นสายเลือดจีนเหมือนกันนะมาจากทางยูนานเข้ามาพม่าเข้ามาเมืองไทยเสร็จแล้วอาตมาก็ไปเจริญเติบโตอยู่ที่ไต้หวัน อาตมาบวชตอนอายุ13นะอาตมาเกิดอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่แล้วบวชตอนอายุ13เสร็จแล้วอายุ13บวชเนี่ยตั้งใจบวชแค่1 เดือนแต่ไม่รู้อะไรนะทำให้อยู่ต่ออยู่ตอนนี้ก็อายุ51 ปีแล้วนะตั้งอายุ13มาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าบวชมาได้กี่ปีแล้วเหมือนกันลืมเวลาไปเลยนะ
38 ปี
38 ปีจะเข้าอีก2 ปีก็จะ40ละ ก็ไม่รู้มันบวชมาได้ยังไงแต่ตั้งใจก็เพราะว่าบวชมาปุ๊บเนี่ยมันก็ มีความสุขข้าวก็มีกินที่ก็มีนอนไปที่ไหนมีก็ไม่ได้ใช้สตังค์เลยมีแต่เก็บสตังค์บวชพระดีกว่านะ <laughs> ถ้าไม่ใช่พระเนี่ยไปไหนก็เสียสตังค์หมดนะแต่พออาตมากลับมาอยู่ที่ตำหนักเนี่ยมีแต่จ่ายสตังค์ก็ไม่รู้นะสงสัยอะไรไม่รู้นะแต่ถ้าอยู่ข้างนอกเนี่ยไปต่างประเทศเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้สตังค์เลยไปเก็บสตังค์เนี่ยเดี๋ยววันที่26ไปไต้หวันก็จะไปหาสตังค์ไปเก็บสตังค์ไปอินโดไปสิงคโปร์ไปลาวได้สตังค์หอบกันมาเป็นล้านๆเลยนะวงเล็บล้านกีบนะ <laughs> ล้านกีบล้านรูปีนะเดี๋ยวคนตกใจเดี๋ยวมาแบ่งบุญอาตมานี่ลำบากนะ ถ้าไปสิงคโปร์นี่ก็ได้ดอลลาร์มานะไปอเมริกาก็ได้ดอลลาร์มา ก็เนี่ยที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็ อันนี้ก็เป็นสถานหลังที่เรานั่งเนี่ยนะเป็นจุดเริ่มต้นตั้งแต่ปี ทั้งหมด24 ปีแล้วนะถ้ามานั่งอยู่ตรงนี้นะ หลังตรงนี้สร้างตอนปี 2000 นะแล้วก็สร้างเสร็จก็ประมาณ 2005 เสร็จแล้วก็เริ่มเปิดคอร์สอบรมสอน 2006 2007 จนมาถึงเนี่ย 2004 เนี่ยนะเราจะคุยปีคศนะเพราะว่าพศอาตมาจำไม่ค่อยได้ พออาตมาบวชอายุ13บวชเสร็จแล้วก็ไปอยู่ขุนยวมอยู่ 4-5 ปีนะอาจารย์ท่านสร้างโรงเรียนพุทธเกษตรนะโรงเรียนพุทธเกษตรอาตมาเลยติดสอยให้ตามไปอยู่ในโรงเรียนอยู่ในป่าในเขาไม่มีไฟฟ้านะมีแต่ เครื่องปั่นหรือว่าใช้น้ำอาบน้ำคงน้ำคลองน้ำห้วย อยู่ไปเรียนไปจนจบม.3 5 ปีเพราะคนอื่นเขาเรียน3 ปีก็จบแต่อาตมาพิเศษหน่อยเพราะว่าปีแรก2ปีแรกก็ไม่ได้เรียนนะมาเรียนตอนปลายประมาณปี36 37เนี่ยประมาณปี 1990 อาจารย์ท่านก็ได้จะไปเนี่ยช่วงก่อนหน้านั้นก็จะไปสิงคโปร์มาเลเซียตลอดจนถึงไปไต้หวันอาตมาก็ได้ติดสอยให้ตามไปไต้หวันพอไปไต้หวันปุ๊บเนี่ยก็ติดใจประเทศไต้หวันนะรู้สึกว่าเขาเรียกว่าเป็นเมืองโฟโมซาเป็นเมืองที่สวยที่สุดเป็นเกาะที่สวยที่สุดพอไปอยู่ไต้หวันเลยไม่อยากจะไปไหนละนะเกือบจะติดสาวไต้หวันแล้วนะแต่พอดีสาวไต้หวันก็ไม่สวยสักคนนะเลยก็ไม่ติดสักที แต่ไปอยู่ไต้หวันเนี่ยก็ ทีแรกก็ไปอยู่กับคณะพระอาจารย์ชยศเนี่ยแหละแต่อยู่ไปอยู่ไปเพราะว่าพระเนี่ย 30-40 รูปนะอยู่กันวัดเดียวกันอยู่วัดเดียวกันพูดแต่ภาษาไทยภาษาจีนอาตมาก็พูดไม่ได้นะอาตมาก็เลยอยากจะพัฒนาภาษาจีนเลยก็ขออาจารย์แยกออกจากคณะใหญ่เนี่ยไปอยู่วัดจีน มีพระเพื่อน อาจารย์ชยันหนานชยันเลยเนี่ยส่งอาตมาไปมีหลวงพ่อจีนหลวงพ่อโนเขาเรียกว่าหัวท่านโนโนท่านเขาเรียกชื่อหัวหลวงพ่อโน ชื่อท่านชื่อกวาดถัง ก็บอกว่าอยากได้เณรน้อยสัก2รูปมาอยู่ที่วัดปัดปัดกวาดดูแลความสะอาด ก็พระเพื่อนอาตมาส่งไปแล้วส่งปุ๊บไปติดใจนะอยู่กับหลวงพ่ออยู่จนถึงตั้งแต่ปี 1990 จนถึงปี 2020 ที่โควิดอยู่ยาวเลยนะก็ไม่ได้ไปไหนพออยู่ไปปุ๊บหลวงพ่อก็ส่งไปเรียนภาษาจีนที่วิไลเหวินฮั่วต้าเฉพอเรียนไปเรียนไป ก็ต้องการวีซ่านะก็เรียนไปเกือบ10 ปีอยู่ในวิไลเสร็จแล้วพอจบมาปุ๊บเนี่ยช่วงเรียนในวิไลวันเสาร์อาทิตย์ก็ไปหาเรียนอะไรพิเศษมีเกี่ยวกับเรื่องนวดเรื่องกระดูกอะไรก็ไปเรียนไปศึกษา ที่ไปเรียนเรื่องนวดกระดูกนี้เพราะว่า ก็ช่วงแรกๆเนี่ยก็ไปกับไทยกับไต้หวันแล้วเกิดรถอุบัติเหตุที่อำเภอขุนยวมนะเอาไหล่หลุดนะเอาไหล่หลุดเลยก็กลับไปไต้หวันปุ๊บเนี่ยต้องไปหาหมอต่อเอาไหล่เข้าไปตั้งหลายที่นะรอเวลาเกือบ2 ปีนะเจอ หมอเอาอันนี้ไหล่เข้าที่ปุ๊บเนี่ยเลยติดใจท่านี้เลยนะเลยว่าอยากจะเรียนวิชานี้เพราะว่าเราเจ็บป่วยมา2 ปีหาหมอรักษาตัวเองเนี่ยไม่ได้พอรักษาปุ๊บหายปุ๊บเนี่ยเลยก็ติดใจถามอาจารย์เลยว่ามีสอนไหมมีถ่ายทอดไหมอาจารย์ท่านว่าอ๋อมีอยู่นะถ้าอยากจะเรียนเนี่ยเอาเบอร์โทรไว้เดี๋ยวจะติดต่อไป พอไปนี่ปุ๊บหลังนั้น3 เดือนท่านโทรมา จะเปิดคอร์สวันนี้วันนี้รุ่นที่10ก็เหมือนเนี่ยพวกเราที่มาเรียนเนี่ยสนใจเรียนปุ๊บถามคนนู้นคนนี้มาเขาว่ารุ่นเท่าไรเท่าไหร่แต่มาจำได้ว่าเป็นรุ่นที่10นะตอนนั้นอาจารย์ท่านสอนมา10 รุ่นก็ไปสมัครเรียน สมัครเรียนเนี่ยอาจารย์ท่านก็เห็นพระเอ้า ไม่ได้ต้องไปพาเพื่อนมาด้วยอาตมาก็พาเพื่อนมาด้วยอาตมาเป็นพระไทยนะเป็นคนเดียวที่ไปเรียนแล้วก็พาพระเพื่อนไปด้วย2 คน พระเนี่ยท่านไม่เก็บตังค์เพราะว่าพระเนี่ยเขารู้ว่าพระไม่ค่อยมีกระตังค์ไม่มีทำงานแต่ว่าพระนี่ก็เหมือนกันนะมาเรียนไม่เก็บตังค์เนี่ยไม่ตั้งใจเรียนเรียนไปแล้วก็ไม่ได้เอาไปใช้ เสร็จแล้วท่านมีกุศโลบายเลยว่าก็พระมาเรียนตอนหลังเนี่ยต้องเก็บหมดเหมือนกันเก็บเหมือนลูกศิษย์ทุกคนเลยที่มาเรียน เก็บเท่ากันราคาไม่ลดไม่อะไร 35,000 ตอนนั้น 1994 นะ20 30 ปีพอดีแล้วนะครบปีนี้30 ปี ก็กลัวอาจารย์จะยึดเงินนะ 35,000 2 คนก็ 70,000 นะอาตมาก็เลยก็ต้องไปเรียนทุกอาทิตย์เลยนะเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ประมาณ3 เดือน ไปเรียนจบมาปุ๊บก็เอามาดูแลพระคุณเจ้าเกือบ10 ปีดูแลในวัดเนี่ยดูแลที่วัดที่อาตมาอยู่หรือว่าใน ถ้าอยู่ไต้หวันเนี่ยคนจะทราบหรือว่าพระรุ่นแรกๆที่อยู่ไต้หวันเนี่ยจะทราบอาตมาในนามอาจารย์ถนอมจักรกระดูกเนี่ยพาเจ้าคุณหลวงพ่ออะไรที่ไปเที่ยวไต้หวันเนี่ยก็จะขึ้นไปหาอาตมาที่บนเขาแล้วก็จะไปนวดบีบจักกระดูกอะไรอาตมาเลยก็จะมีกิตติศัพท์อยู่ไต้หวันเนี่ยก็เป็นพระหมอดูแลพระเอง เป็นอย่างนั้นมา10 ปีเสร็จแล้วก็ส่วนทางบ้านเนี่ยญาติโยมหรือว่าญาติพี่น้องเนี่ยอาตมาก็กลับมารักษาปีหนึ่งครั้งหนึ่งสองครั้งเป็นอย่างเงี้ยประมาณตั้งแต่ปี 1994 จนถึงประมาณปี 2004 เสร็จแล้วก็เกิดวิกฤตอะไรนะ ทางอะไรนะญาติเนี่ยบางที เป็นชาวนาชาวสวนมีปัญหาปวดหลังปวดเอวกันนี่เป็นปกติเลยบางครั้งเขาก็ต้องทนเจ็บทนทรมานรออาตมาเป็นปีๆดังนั้นอาตมาเลยคิด ยังไงดีจะเอาไงมาทีไรก็หอบเงินมาเป็นกองเป็นกำแล้วมาแจกเสร็จแล้วเขาก็เอาไปใช้ก็หายหมดเลยไม่มีใครมาคืนสักบาทนะเลยคิดไปตอนหลังนี่ว่าเอาวิชาความรู้มาให้ดีกว่านะเขาจะได้เอาไปช่วยตัวเองเลยก็ประมาณปี 1999 ก็ได้มาถ่ายทอดให้ญาติพี่น้องที่อำเภอฝางประมาณ 30 คน จุดเริ่มต้น ตอนนี้เตียงที่เราเห็นในนั่งสีดำๆเนี่ยเป็นเตียงรุ่นแรกเลยนะเตียงที่เรานั่งนี่ประมาณ 20 ปีแล้วนะเกือบจะ 20 ปีแล้วใช้มาทนมากนะ3 เตียง เสร็จแล้วก็ <coughs> พออะไรนะ พอสอนญาติพี่น้องเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยอาตมาก็ยังกลับไปกลับมากับไต้หวันนี่แหละอาจารย์อาตมาอาจารย์ชยศท่านก็หลังจากเมื่อก่อนเนี่ยท่านจะเผยแพร่เรื่องบวชเนกขัมมะบวชเณรภาคฤดูร้อนบวชเผยแพร่ธรรมะเน้นไปโฟกัสตรงอันนี้แต่ตอนหลังสุขภาพท่านไม่ดีท่านเป็นมะเร็งญาติของท่านเป็นมะเร็งตายกันทีละคนละคนละคนท่านไปเลยศึกษาอะไรกับการแพทย์บำบัด เรื่องมะเร็ง จัดคอร์สธรรมชาติบำบัดดีทงดีท็อกรักษามะเร็งแล้วเสร็จแล้วท่านไปเห็นอาตมาเอ้าอาจารย์ถนอมนี่ไม่ได้เจอกัน10 ปีแล้วตอนนี้มีวิชาจัดกระดูกแล้วนวดแล้วโอ้โหเก่งน่าดูเลยมีกิตติศัพท์ได้ยินถึงหูท่าน ท่านก็จัดคอร์สที่มาเลเซียบ้างสิงคโปร์บ้างอินโดนีเซียบ้างไต้หวันบ้างเมืองไทยบ้างท่านก็นิมนต์อาตมาให้มาช่วยอาตมาก็บินมาช่วยเพราะว่ายังไงอาตมาก็ต้องขอบคุณที่ได้ท่านเอาพระออกไปไต้หวันอะไรนะก็มาช่วยงานท่านตั้งแต่ปีคศ 2002 2003 2004 2005 2007 ประมาณอยู่ 7-8 ปีนะจนถึง 2009 ท่านก็จัดคอร์สอาตมาก็มาช่วยท่านตลอดพอมาช่วยปุ๊บเนี่ยอาตมาก็เริ่มมีโอกาสนะได้ดูแลคนรักษาคนไข้ เริ่มรู้จักคนสิงคโปร์มาเลเซีย ตอนหลังนี่ไปเนี่ยมาเลเซียสิงคโปร์ไปที่ไหนเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย กินฟรีอยู่ฟรีนอนฟรีหมดมีคนไข้มีลูกศิษย์ลูกหา เลยก็เริ่มเปิดคอร์สปีคศ 2006 เนี่ยที่ตำหนักที่เรานั่งเนี่ยนะมี มีลูกศิษย์จาก ชาวอโศกมาเชิญไปสอนที่วิทยาลัยสาธารณสุขสิรินธร อาตมาก็ไม่กล้าไปพอไปปุ๊บเนี่ย ก็ไม่เห็นเป็นอะไรนะก็สอนไป3วันใช้เวลาเท่ากันแต่มีเตียงแค่5เตียงตอนนั้นนะ นักเรียน80คนนะอาตมาก็ตกใจเหมือนกันนะขึ้นไป วิญญาณหรือว่าเป็นครูเนี่ยอาตมาเริ่มตั้งแต่ ประมาณปี 2006 นะที่ไปสอนวิทยาลัยสาธารณสุขเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าครูมาเข้าทรงเมื่อไหร่ไปเลยนะเริ่มยิ่งสอนก็ยิ่งสนุกนะนักเรียนก็ประมาณ80คนเนี่ยก็เรียนยังไม่จำอะไรไม่ได้ก็ขอ ให้อาตมามาสอนเปิดคอร์สพิเศษมาสอนที่ตำหนักเนี่ยที่เรานั่งอยู่เนี่ยตั้งแต่ปีคศ 2007 สอนไปสอนมาไม่รู้ว่าอาตมาก็สอนไปเนี่ยไม่ได้ไปขออะไรอนุญาตอะไรก็สอนไปนักเรียนมา22คนรุ่นแรกถ้าจำไม่ผิด สอนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนถึงประมาณ มากสุดนะสอนในเนี่ยรวมถึงสร้างได้ตำหนักเนี่ยสอนประมาณ150คน150คนรุ่นนี้จำไม่ได้นะรุ่นแรกรอบแรกนี่สอนไป36รุ่น ถูกสั่งหยุดไป2ปีนะแล้วก็หยุดไป2ปีอาตมาก็โน่นนะไปเติบโตทางยุโรปทางอเมริกานะไปอยู่ทางนั้นเกือบ2ปี อยู่เมืองไทยนี่ไม่กี่เดือนนะนอกนั้นก็จะไปอยู่ต่างประเทศหมดเลยแล้วกลับมาสร้างเริ่มต้นรอบ2เนี่ยที่รุ่นเรารุ่นที่32เนี่ยคือถือว่าเป็นรอบ2แล้วนะกลับมาที่ปีคศ2018ระหว่างคศ2018มาถึง2014 2024เนี่ยก็ถือว่าใช้เวลาเร็วมากนะ เริ่มอะไรนะเริ่ม รุ่นถึง32เนี่ยอาตมาก็ยังงงมันไวมากเลยแป๊บเดียวหันหลังแค่4 5 6 ปีแป๊บเดียวได้32รุ่นละ แต่รุ่นหลังๆมานี่จะบางทีไม่ค่อยเยอะนะแต่รุ่นแรกๆนี่จะเยอะนะเพราะว่าสอนฟรีนะสอนฟรีนี่คนมาจากไหนเนี่ยรุ่นโปรตุ้ยเนี่ยไม่มีที่นั่งนะต้องนั่งอยู่ที่กอไผ่นะเราจะให้ว่างๆจะให้โปรตุ้ยมาเล่าให้ฟังนะเนี่ยเรียนตั้งที่กอไผ่